หลินจือกับการดูแลสุขภาพดิฉันเองไม่เคยป่วยมาตั้ง 14 ปีแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะทานเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือนี้ช่วยในเรื่องการขับล้างสารพิษช่วยซ่อมแซมส่วนที่เป็น แต่ช่วงที่ใหม่ๆที่ใครทานแล้วมีอาการต่างๆออกมานั้น คือเห็ดหลินจือเข้าไปทำหน้าที่พบของเสีย ก็จะขับล้างสารพิษให้เราและก็ซ่อมแซมส่วนที่เป็น เมื่อซ่อมแซมส่วนที่เป็นแล้วก็จะสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น ระบบภายในก็จะดีขึ้นเลือดก็จะสะอาด สามารถหายใจเอาออกซิเจนได้ 1.5 เท่าจากคนปกติ หายใจเองได้ 1 เท่า พอทานเห็ดหลินจือ 6 สายพันธุ์นี้เข้าไปปุ๊บ จะหายใจได้เพิ่มอีกเป็น 2.5 เท่ามากกว่าคนปกติทั่วไป อย่างคนปกติบางครั้งเหนื่อยเพลียอ่อนล้าเกิดจากออกซิเจนในเลือดไม่เพียงพอ แล้วคุณล่ะดูแลตัวเองดีแล้วหรือยัง ถ้ายังก็รีบดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เมื่อเกิดการล้มเจ็บลงไป มันจะไม่สามารถช่วยอะไรได้มาก ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง ถ้าใครสนใจเห็ดหลินจือรากและดอก 6 สายพันธุ์สามารถติดต่อสอบถามได้ ให้คำปรึกษาฟรี สนใจทักมาที่เพจลำพึงแดกซิน ใต้คลิปนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป